สวัสดีครับ เปิดกล่องส่องพระนะครับ สมเด็จวัดระฆังตอนที่2วันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของมวลสารอย่างเดียวเลยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไล่ดูกันว่า ในสมเด็จวัดระฆังจริงแล้วเนี่ย มวลสารที่อยู่ในเนี้ยอยู่ในองค์พระท่านเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ เราเริ่มไล่เป็นแนวแล้วกันเนาะ ฝั่งนี้นะครับ จะเป็นช่วงของฐานนะครับ เราจะเห็นจุด2จุดที่ชัดๆอยู่เลย บนฐานชั้นที่2นะครับ ลักษณะนี้จะเป็นลักษณะที่เรียกกันว่าผงพุทธคุณนะครับ จริงๆแล้วอาจจะเป็นผงที่สมเด็จท่านปลุกเสกเอาไว้ อาจจะเป็นผง ลักษณะนะครับ เป็นปูนละเอียด แล้วก็จะเป็นก้อนเล็กๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ในเนื้อแทรกอยู่ตามเนื้อของสมเด็จวัดระฆังนะครับ อาจจะเป็นปูนที่ เกิดจากการสร้างครั้งก่อนติดอยู่ที่ก้นครกนะครับ แล้วก็ท่านก็บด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 แล้วก็ใส่ไปนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นการแข็งตัวแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะละเอียดได้อีกละเอียดได้สุดก็คือประมาณก้อนเท่านี้ ซึ่งมองด้วยตาเปล่าก็แทบจะไม่เห็นแล้วนะครับ ตรงฐานชั้นที่1เนี่ยก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ เราจะเห็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ปูนลักษณะที่เป็นลักษณะเป็นปูนขาวแล้วก็ ละเอียดก้อนเล็กนะครับ ขนาดไม่เท่ากันนะครับ เราไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ จุดดำๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย บางครั้งจะมีจุดดำๆซึ่งเหมือนกับ เป็นเม็ดเขาเรียกอะไรดี ถ้าคนเคยเห็นพวกอุกกาบาตนะครับ หรือเป็นแร่นะครับ ที่สะท้อนตานะครับ ที่สะท้อนไฟนะครับ เป็นสีดำวาวๆนะครับ เนี่ยมุมเนี้ยจะมีอยู่นิดๆ ไม่ใช่ว่ามีทุกองค์นะครับ ก็อาจจะมีได้บ้าง อาจจะหลุดปลิวลงไป หรืออาจจะตั้งใจผสมก็ได้นะครับ เราลองไล่ดูนะครับ เห็นไหมครับ จะมีเห็นจุดขาวๆเกือบทั้งองค์เลย โดยส่วนตัวผมคิดว่าท่านคงทำพระเนี่ยต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ใช้ ส่วนผสมจนหมด ก็อาจจะยังมีคาอยู่ติดตาม ภาชนะที่ใส่หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้บดนะครับ ครั้งต่อไปพอมาใส่ปุ๊บเนี่ยตามรวมกันไปเนี่ยมันก็เลยกลายเกิดมาเป็นเนื้อที่เป็นแบบ เป็นลักษณะนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เหมือนภูมิปัญญาของคนไทยนะครับ ถ้ามีแต่ปูนเปล่าๆล้วนๆเนี่ยโดยที่ไม่มีเขาเรียกว่ามวลสารเนี่ย มันก็จะเหมือนคอนกรีตที่เราใส่โดยที่ไม่มีทราย ไม่มีก้อนหินนะครับ คอนกรีตก็จะแข็งแต่เปราะนะครับ ผมว่าท่านได้เป็นภูมิปัญญาคนไทยเนาะที่ได้สร้างขึ้นมานะครับ สังเกตดีๆในเนื้อเนี่ยจะไม่ได้เป็นสีเดียวกันหมดนะครับ จะเป็นหลายๆสีเลย นะครับ ลองดู ฝั่งนี้จะมีจุดแดงๆอยู่จุดหนึ่ง ตรงนี้เป็นลักษณะของก้อนอิฐนะครับ คล้ายๆอิฐอาจจะไม่ใช่อิฐก็ได้นะครับ อีกมุมมองหนึ่งบางท่านก็บอกว่าเป็นเนื้อพระ ลักษณะของ พวกกำแพงนะครับ เหมือนซุ้มกอนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ลองหาพวกกำแพงซุ้มกอดู ลักษณะสีก็จะเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ เป็นแบบเดียวกันนะครับ สีแดงแบบเดียวกัน เดี๋ยวจะลองไล่ให้ดูทั่วๆองค์นะครับ เราไล่จากขอบล่างก่อนละกัน จะเห็นเลยเนี่ยตรงนี้ก็จะมีอีกก้อนหนึ่งนะครับเป็นกรวดขาวๆนะครับ จะเห็นได้เลยเนี่ยออกเทาๆนิดๆเนี่ย จะมีอยู่ได้ลักษณะคล้ายเปลือกหอย อาจจะไม่ใช่เปลือกหอยก็ได้จะเป็นก้อนกรวดซึ่งท่านได้ผสมลงไปหรือไม่ได้ตั้งใจที่จะใส่ลงไปแต่ก็จะมีในพระเกือบทุกองค์นะครับ ถัดมาเนี่ยจะเป็นจุดแดงๆเนี่ยเป็นลักษณะของ คล้ายๆไม้นะครับเปลือกไม้หรือเป็นเมล็ดผลไม้หรืออะไรสักอย่างที่อาจจะอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มีความแห้ง สังเกตได้เลยว่าพอแห้งปุ๊บเนี่ยจะหดตัวลงไปเลยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า จุดของวัตถุเนี่ย จะเล็กกว่าบริเวณโดยรอบนะครับ ถัดมาเนี่ยจะเห็นก้อนขาวๆอยู่ก้อนหนึ่ง ก้อนนี้เนี่ยจะเห็นในสมเด็จวัดระฆังเกือบทุกองค์เลยจะเห็นได้แน่นอน ลักษณะถ้า นึกให้เห็นภาพก็คือสารส้ม จะเป็นลักษณะสีไม่โปร่งแสงนะครับแต่ก็ไม่ทึบแสงซะทีเดียวนะครับลองดู ตรงนี้นะครับตรงจุดกลางนี่นะครับ จะไม่ค่อยได้มีมากหรอกครับแต่ก็จะพอเห็นได้นะครับ ถัดมาเรื่อยๆนะครับก็ยังเห็นเป็นผงพุทธคุณอยู่นะครับ ตามขอบเนี่ยตรงนี้จะชัดเจนมากเลย เนี่ยชัดๆเลยนะครับ จะเห็นเป็นก้อนขาวๆกระจายโดยรอบเนี่ยสมเด็จวัดระฆังมีแบบนี้เกือบทุกองค์ครับผม จะไม่ลักษณะที่ว่าจะเป็นแป้งจะเป็นปูนสีเดียวกันทั้งโทนนะครับ จะมีเนี่ยจะเป็นก้อนขาวๆสลับอยู่อย่างเงี้ย ถ้าถามผมส่วนตัวผมก็คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะของ ท่านทำต่อเนื่องกันมาแล้วก็จะเป็น เขาเรียกอะไรของเก่ามาผสมของใหม่เข้าไปนะครับก็เลยกลายเป็นเนื้อหยาบๆนะครับ ตรงนี้จะเห็นอีกแล้วเห็นไหมครับเห็นก้อนอีกอะตรงเนี้ยแดงๆเนี่ย จะลักษณะคล้ายๆพระกำแพงเลยชัดเจนเลยนะครับ ข้างๆก็จะลุยๆหน่อยนะครับ ตามอายุนะครับเนื้อก็จะเป็นอมเหลืองๆนะครับเหลืองขุ่น เราก็ค่อยไล่ดูนะครับ แล้วก็จะพอเห็นนะครับเดี๋ยวเรามาจุดตรงนี้ดีกว่าจะมีอยู่ ชัดๆเลยตรงนี้ครับ ที่บอกว่าอิฐแดงเนี่ยอันนี้ชัดมากเลยนะครับก็ประมาณเนี้ยจะไม่ได้ใหญ่กว่านี้หรอกโดยมาก ก็จะไม่เท่ากันนะครับก็จะกระจายอยู่เนี่ยองค์นี้เห็นชัดๆเลยอิฐแดงก้อนนี้นะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับตรงซุ้มเส้นซุ้มนะครับ แล้วก็มีรอยหดตัวของตรงนั้นอย่างชัดเจนเลยนะครับ ถัดมาตรงนี้ตรงนี้เราจะเห็นก้านตรงก้อนดำๆเนี่ยนะครับเห็นอยู่เลย ตรงปลายฐานข้างขวาชั้นที่2นะครับ ชั้นที่ต่อจากองค์พระลงมานะครับเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นสีดำๆเนี่ย ลักษณะบางคนเรียกว่าก้านธูปนะครับเซียนบางท่านก็ บอกว่าเป็นอาจจะเป็นแร่หรืออะไรสักอย่าง ไอ้คำว่าก้านธูปเนี่ยจะใช้ก็ไม่ผิดนะครับแต่จริงๆก็คงจะเป็นแร่เพราะว่ามีลักษณะการแข็งตัวนะครับ ถ้ามองไปมันก็จะเหมือนกับ ไม้ก้านธูปที่โดนเผาไฟนะครับและลักษณะเป็นฐาน ผิวเนี่ยจะแตกเป็นชั้นๆชั้นๆนะครับ อันนี้มันก็จะเป็น มองจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับจะเล็กหน่อย เราไล่ดูต่อกันละกัน เห็นชัดอีกครั้งนะครับอยู่ตรงซอกแขนข้างขวานะครับจะมีฝังอยู่ก้อนหนึ่ง วัดระฆังส่วนใหญ่เนี่ยจะมีก้านธูปแบบนี้ฝังอยู่แล้วก็จะมีลักษณะที่ยาว ในขณะที่หลวงปู่ภูเนี่ยมีคล้ายกันแต่จะสั้นกว่าแล้วก็เป็นลักษณะเป็นจุดมากกว่านะครับ ตรงอกนี่ก็จะเป็นอาจจะเป็นมวลสารอื่นนะครับไม่ใช่ก้านธูปนะครับตรงนี้ แล้วก็มาดูอิฐแดงอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ ข้างบนนี่เห็นไหมครับจุดดำๆมีแล้วนะครับก้านธูปเราเรียกกันว่าก้านธูปแล้วกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับจะเห็นก้านธูปแล้ว แล้วก็เนื้อตรงเนี้ยจะเห็นชัดได้เลยโอ้โหความ เขาที่เขาเรียกกันว่านุ่มนวลตานี่แหละครับ มันนุ่มสมใจจริงๆครับผมตรงนี้ เกิดจากปูนนะครับใช้มาเนี่ยเป็นร้อยๆปีนะครับถ้าเราคิด เรานึกภาพตามก็จะเป็นพื้นปูนที่อยู่ในบ้านโดนคนเดินผ่านเดินเหยียบเนี่ย นะครับลองดูเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้แหละครับ เหี่ยวย่นนะครับแล้วก็ มีหลุดๆลุ่ยๆบ้างนะครับ ลักษณะนุ่มนวลตาเป็นลักษณะถ้าเกิดว่าดูก็จะคล้ายๆงาช้างที่แบบแก่ๆจัดๆนะครับสีออกนวลๆเหลืองๆนะครับโดยที่ สังเกตดีๆจะผิวในสีจะไม่เท่ากันเลยจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ เราไล่ดูต่อกันตรงนี้มีอะไรบ้าง ฝั่งนี้เห็นเนื้อเห็นไหมครับ มีจุดแดงๆคล้ายเปลือกไม้หรืออะไรสักอย่างนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นแดงๆอีกแล้วนะครับเป็นเหมือนกับคล้ายๆก้อนอิฐเหมือนเดิมนะครับ สังเกตได้จะเห็นขึ้นมาเนี่ย ไล่ดูกันต่อนะครับด้านหลัง จะเห็นได้ชัดเลยด้านหลังเนี่ยจะเป็นด้านที่โดนสัมผัสกับ ตอนที่ เขาใช้พระนะครับ หลังเนี่ยลักษณะ เหมือนกับสึกหรอลงไปเนี่ยจะเห็นเลย นะครับว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่า ตุ๊บตับนะครับ ตุ๊บตับในความหมายก็คือ โบราณท่านอธิบายว่าเป็นขนมตุ๊บตับหมายความว่าเป็นก้อนใหญ่ๆใหญ่ๆ ก้อนที่ไม่ละเอียดนะครับรวมๆกันอยู่นะครับจะเห็นชัดเลยเนี่ย เห็นไหมครับก้อนขาวๆเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีก้อนดำก้อนแดง ก้อนหลากหลายนะครับคราวนี้สีพระเนี่ยก็จะ ต่างกันนะครับออกเหลืองๆเขียวๆเหลืองๆเขียวๆนี่คือพระอาจจะสัมผัสโดนใช้มานะครับโดนเหงื่ออยู่ในเลี่ยมนะครับ เราไล่ให้ดูกันเลยเนาะ นี่ฝั่งขวาด้านหลังขวานะครับ ก็จะมีมวลสารคล้ายๆกันอยู่นะครับ ก็จะเป็นหยาบๆหยาบๆนะครับ ฝั่งนี้ลองดูนี่ก็จะเป็นรอยเหี่ยวย่น วนมาเห็นเป็นแดงๆดำๆนะครับจะเห็นละนะครับ พระเนี่ยก็จะกระจายมีมวลสารกระจายอยู่ทั้งองค์นะครับ โดยมากก็จะเหมือนกันซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเคยเห็นนะครับ เนี่ยฝั่งนี้จะเป็นลักษณะที่ว่า โดนใช้นะครับผิวก็จะเหมือนกับเขาเรียกอะไรกร่อนเนาะ หยาบๆกร่อนๆนี่จะเห็นละก้อนขาวๆไปแล้วนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนถึงความเก่านะครับสัมผัสได้ ลองไล่ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูซูมให้ดูดูด้านหน้าบ้างดีกว่า ครับค่อยๆไล่นะครับตามด้านแขนขวาขึ้นมา พระวัดอื่นเนี่ยก็ถ้าเทียบอายุกันผมว่าสมเด็จวัดระฆังก็น่าจะเป็นพระ เนื้อผงที่อายุค่อนข้างจะเก่าที่สุดแล้วนะครับ จะมีใกล้เคียงกันก็จะเป็นสมเด็จอรหังของสังฆราชสุขไก่เถื่อนนะครับสมเด็จอรหังมีเนื้ออยู่หลายแบบ มีอยู่บางแบบที่เนื้อใกล้เคียงสมเด็จวัดระฆังมากๆนะครับ ถ้าเกิดมีโอกาสก็เดี๋ยวจะได้ถ่ายมาให้ชมกันอีกแล้วกันนะครับส่วนถ้าเกิดเราจะศึกษาสมเด็จเนี่ยโดยที่ไม่หลงทางนะครับ ตรงนี้เน้นให้ดูนิดหนึ่งเหมือนจะเป็นปูนเปลือกหอยเหมือนจะเป็นเปลือกหอยที่โดนทุบนะครับจะเห็นชัดเลย มุมขวาบนเนี่ยนะครับ การศึกษาสมเด็จไม่จำเป็นนะครับจะต้องโหเราจะต้องเช่าสมเด็จวัดระฆังมาดูเราเริ่มจากหลวงปู่ภูนะครับ เจ้าคุณสุนทร หลวงปู่ภูพระครูสังวัดอินนะครับ แล้วก็มีพระอีกหลายๆอย่างบางครั้งเนี่ยที่เราไม่รู้เนี่ยแต่ว่าเราดูแล้วเก่าเนี่ยเราเช่ามาศึกษาได้นะครับ เราศึกษาเห็นถึงความเก่าก่อนเราแยกให้ออกก่อนว่าเก่าคืออะไรใหม่คืออะไรนะครับเก๊คืออะไรแท้คืออะไรก่อน นะครับแล้วก็ศึกษาต่อไปว่าตีโจทย์ให้แตกว่าสรุปว่าพระนะคืออะไรนะครับ เราลองไล่ดูอีกทีนะครับ ก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ จะนำอื่นมาให้ดูอีกทีแล้วกันเนาะจะได้ รู้สึกถึงความเหมือนหรือความแตกต่างในพระแต่ละองค์นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามเดี๋ยวยังไง 4 ทุ่มนะครับทุกวันถ้ามีโอกาสก็จะพยายาม มาถ่ายทอดสดแบบนี้นะครับแล้วก็ ผมจะใช้แฮชแท็กว่า เปิดกล่องส่องพระวันไหนอยากดูก็ไป search ใน Facebook ได้มันก็จะขึ้นมานะครับคงจะไม่ได้ลบก็คงจะเก็บไว้ให้ดูเนี่ยแหละครับ ขอบคุณมากนะครับ